สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนั่งนะคะ
น้องช่วยแนะนำตัวด้วยครับ
ค่ะ ชื่อย้วยนริศราศรีจันทราพันธ์ค่ะ จบการศึกษาจากคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ สนใจสมัครงานในตำแหน่งพิธีกรนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบในเรื่องของการสื่อสารค่ะ แล้วก็ร่วมกิจกรรมของมหาวิทยาลัยที่ได้พบปะผู้คนมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเป็นเชียร์ลีดเดอร์หรือการออกค่ายอาสาพัฒนาชนบทในจังหวัดชุมพร แล้วก็จังหวัดสงขลานะคะ ปกตินะคะยามว่างก็ชอบฟังเพลงนะคะ ดูหนัง แล้วก็ทำกิจกรรมที่ค่อนข้าง active นิดนึงนะคะ เป็นคนที่ชอบวิ่งค่ะ เป้าหมายในชีวิตก็คือการวิ่งมาราธอนนะคะสำหรับงานตำแหน่งพิธีกรนี้คิดว่าน่าจะเหมาะกับตัวเอง เพราะว่าที่ผ่านมาก็ฝึกฝนค่อนข้างเยอะมากๆ ทั้งเรื่องของการออกเสียง การสื่อสารนะคะ การเขียนสคริปต์แล้วก็เชื่อว่าจะสามารถปฏิบัติหน้าที่นี้ได้อย่างเต็มที่ตามความคาดหวังของทุกๆคนค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
อยากให้ลองพูดขายของอะไรสักหนึ่งอย่างครับ
อืม ถ้าให้ลองขายอะไรก็ได้เหรอคะ ถ้าเกิดว่าลองขายก็ได้ อ่ะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตขายเป็นกระเป๋าใบนี้แล้วกันนะคะ เป็นกระเป๋าของตัวเองค่ะ สมมุติว่าเป็นการไลฟ์ขายของแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Laura Yuai Channel นะคะ โดยใน Channel ของเราค่ะ วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์พิเศษมานำเสนอนะคะ นั่นก็คือกระเป๋าขนาด เอ สี่ ค่ะ ทำไมต้องเป็น เอ สี่ ไซส์นี้นะคะ เราอาจจะคุ้นเคยกับเรื่องของกระดาษใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นไซส์ที่สามารถที่จะใส่เอกสารได้เหมือนกันค่ะ พอพูดถึง เอ สี่ ปุ๊บมันทำให้เราได้ลองนึกดูนะคะว่าถ้าเกิดเราถือกระดาษ เอ สี่ อ่ะเราก็ต้องมีพวกดินสอปากกาเครื่องเขียนต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นโทรศัพท์ ไซส์นี้มันก็กระทัดรัดเหมาะกับมือเรานะคะ ตัวผ้านะคะก็เป็นผ้ากำมะหยี่อย่างดีค่ะ แล้วก็มีการบุฟองน้ำข้างในด้วย เพราะฉะนั้นนุ่มนะคะ แล้วก็เนื้อสัมผัสสบายมากๆ ด้านนี้นะคะก็เป็นซิปสามารถที่จะ เปิดได้นะคะ แม้ว่าด้านในจะมีช่องเพียงแค่ช่องเดียว แต่ว่าด้วยวัสดุคุณภาพดีนะคะสามารถรับประกันแล้วก็มั่นใจในเรื่องของความคงทนได้อย่างแน่นอนค่ะสำหรับกระเป๋าใบนี้นะคะ ราคาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ท่านใดที่สนใจเรียนเชิญ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ